สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปัญหารักซาร่า เต้ย ปีที่ 9 คบกันก่อนประกาศเลิก รักมาถึงทางตันซะแล้วเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 64 ที่ผ่านมาพิธีกรหนุ่มเต้ย ธโนทัยเอื้อมอมรรัตน์แฟนหนุ่มของพิธีกรนักแสดงสาวอารมณ์ดีซาร่านาลินโฮเลอร์ได้ออกมาโพสต์เศร้าผ่าน IG Story ภาพคู่กับสาวซาร่าพร้อมแคปชั่นว่าเลือนลางแต่ชัดเจนต่อมาหนุ่มเต้ยก็ยังโพสต์อีกเป็นภาพพื้นสีดำพร้อมแคปชั่นว่าปีที่แล้วเวลานี้ป๊าเป็นมะเร็งปีนี้เวลานี้แฟนบอกเลิกขอทำใจก่อนในขณะเดียวกันทางฝ่ายของสาวซาร่าก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันระบุว่าโลกนี้ดีไม่ดีอยู่ที่มุมมองปิดฉากรัก 14 ปีของทั้งคู่สร้างความตกใจให้กับใครหลายๆคนว่าเกิดอะไรขึ้นหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2558 ทั้งหนุ่มเต้ยสาวซาร่าได้ไปออกรายการคดีสีชมพูพูดถึงปัญหาความรักที่เกิดขึ้นโดยหนุ่มเต้ยมาในฐานะฝ่ายโจทก์ที่จะมาฟ้องสาวซาร่าด้วยข้อกล่าวหาว่าสาวซาร่าชอบทำตัวดราม่าหลังจากทั้งคู่คบหากันมายาวนานกว่า 9 ปีในขณะนั้นจนฝ่ายหนุ่มเต้ยเริ่มทนกับพฤติกรรมนี้ไม่ไหวและเริ่มรู้สึกไม่ดีทุกครั้งที่เห็นสาวซาร่ามีอาการแบบนี้อยู่บ่อยๆหลังจากพยายามทำความเข้าใจแต่ทุกอย่างก็ยังไม่ดีขึ้นสำหรับประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจคือตอนที่ครูเงาะเป็นทนายฝั่งของสาวซาร่าได้พูดถึงเหตุการณ์ที่ทั้งคู่นั้นขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันซึ่งหนุ่มเต้ยขับเร็วมากและสาวซาร่าพูดว่าหนุ่มเต้ยขับเร็วจังแต่สิ่งที่หนุ่มเต้ยทำคือขี่ประชดอย่างฉวัดเฉวียนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุรถล้มจาก 9 ปีที่คบกันมาจนถึง 14 ปีทำให้ทั้งคู่เลิกกันแล้วจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามยังไงทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่สู้ต่อไปนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ